ได้เห็นข่าวตรงนี้นะคะใหม่ก็ตกใจมากๆเลยนะคะว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอคือมิจฉาชีพแบบมาทุกรูปแบบเลยจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนภัยให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนหรือว่าชาวเชียงตุงทุกคนเลยนะคะหลายๆคนหลายๆท่านนะคะก็อาจจะเห็นข่าวจากโหนกระแสมาบ้างหรือว่าไทย PBS นะคะว่าโดนหลอกไปขาย ที่เมืองปอกหรือว่าปางซางหรือว่าอะไรต่างๆแบบนี้เนาะเรื่องที่ว่าชาวไทยนะคะถูกทัวร์เชียงตุงหลอกไปขายที่เมืองปอกนั่นเองนะคะก็มีพี่ๆหลายๆคนมากๆนะคะที่ได้ส่งข่าวโหนกระแสมาให้ใหม่ได้ดูนะคะแล้วพี่ๆทุกคนที่ติดตาม YouTube ของเชียงตุงนะคะก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าเชียงตุงเนี่ยเป็นยังไงนะคะพอใหม่ได้เห็นข่าวตรงนี้นะคะใหม่ก็ตกใจมากๆเลยนะคะว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอคือมิจฉาชีพแบบมาทุกรูปแบบเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะถ้าจะมาเที่ยวเชียงตุงเนี่ยก็ควรจะตรวจสอบเรื่องการท่องเที่ยวเชียงตุงเนี่ยให้ดีๆก่อนนะคะก่อนที่จะมาเที่ยวนะคะถ้าใครเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะก็ต้องตกใจหรือว่ากลัวหรือว่ากังวลเป็นเรื่องธรรมดานะคะตรงนี้เพราะเราก็กลัวเหมือนกันเนาะคือถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์แบบพี่ที่เขามาเที่ยวเชียงตุงแล้วก็โดนหลอกไปขายเราจะทำไงคือบอกเลยว่าที่พี่ๆเขาเจอมันก็เลวร้ายหรือว่าโหดร้ายมากๆเลยนะคะที่แบบว่าลวนหลอกไปขายเมืองปอกเนาะพอไปถึงเมืองปอกก็ ไปอีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้เนาะมันเป็นการหลอกลวงซ้ำเติมแบบพอจะกลับมาก็โดนคนขับรถเนี่ยโดนรังแกอีกเรียกค่าไถ่อีกนะคะเรารู้แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะคะหลายๆคนก็กังวลที่จะมาเที่ยวเชียงตุงนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็คือวางแผนที่จะมาเที่ยวเชียงตุงอยู่แล้วอะไรแบบนี้เนาะพอมาเห็นข่าวที่เขาออกข่าวโหนกระแสต่างๆเนี่ยคือทุกคนกลัวนะคะทักเข้ามาหาใหม่เนาะว่าหนูอยากจะไปเที่ยวเชียงตุงนะคะแต่แม่ไม่ให้ไปอะไรแบบนี้ก็มีนะคะหลายๆคนทักเข้ามาว่าอยากจะมาเที่ยวเชียงตุงหลายๆคนที่จะมาเที่ยวเชียงตุงก็กลัวแล้วก็กังวลไปหมดเลยแล้วก็ยกเลิกไป หลายๆคนเลยนะคะพี่ไม่กล้าไปแล้วพี่กลัวมากเลยพี่ได้เห็นข่าวแล้วก็กลัวมากๆเลยอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะคนเชียงตุงอาจจะไม่รู้เรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะคนที่นำไปขายต่อหรือว่านำไปเนี่ยอาจจะมีเส้นสายแน่นอนเลยนะคะตรงนี้เมืองป๊อกเนี่ยมันเป็น เขตปกครองพิเศษนะคะที่นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางไปได้นะคะส่วนมากที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะก็เป็นธุรกิจสีเทานะคะหรือว่าจีนเทานะคะที่มาทำธุรกิจอยู่แถวนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ คนที่จะเข้าไปทำงานที่เมืองปอกเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะถ้าไม่มีเส้นสายที่นำพาไปอะไรแบบนี้เนาะแม้แต่ใหม่เองนะคะก็ยังไม่เคยไป เที่ยวหรือว่าไม่เคยไปถึงที่เมืองปอกนั้นสักครั้งเลยนะคะอีกอย่างนะคะใหม่ก็ไม่กล้าไปด้วยนะคะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าที่เมืองนั้นนะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรธุรกิจที่แบบว่าไม่ค่อยดีเนาะเรื่องเกี่ยวกับค้ายาอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปทางเส้นทางเมืองลาอะไรแบบนี้เนาะเขาก็ห้ามอยู่แล้วนะคะว่าห้ามนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังเส้นทางเมืองลาแม้แต่เมืองยางอะไรแบบนี้ก็ไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะใหม่ก็อยากจะแนะนำให้กับทุกคนที่อยากจะมาเที่ยวเชียงตุงนะคะถ้าเกิดเราอยากจะมาเที่ยวกับบริษัททัวร์เนาะก็แนะนำบริษัทพี่นี้ก็ได้ที่พี่นี้เป็นไกด์ให้กับบริษัทนี้อยู่นะคะหรือว่าบริษัทของ พี่ใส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 33เนาะเขาก็มีบริษัททัวร์อะไรต่างๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดอยากจะมาเนี่ยก็ทางบริษัททัวร์เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะว่าเมืองไหนควรจะไปเที่ยวหรือว่าเมืองไหนไม่ควรที่จะไปเที่ยวนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทุกคนนั่นเองนะคะส่วนค่าใช้จ่ายนะคะที่จะมาเที่ยวคนเดียวในเชียงตุงนะคะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะน่าจะเป็นหมื่นกว่าบาทอะไรแบบนี้เนาะไม่ใช่ 8,000 นะคะถ้า 8,000 นี้ดูว่ามันถูกไปเนาะ ส่วนค่ามัดจำอะไรเนี่ยมันต้องมัดจำก่อนอยู่แล้วครึ่งหนึ่งนะคะถ้าถึงเวลา 2-3 วันที่จะมาเที่ยว อะไรต่างๆแบบนี้ก็มีการเก็บเต็มทั้งหมดนะคะไม่มีการเก็บปลายทางเหมือนในข่าวนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะรถที่จะนำเราไปเที่ยวนะคะก็ต้องเป็นรถตู้เท่านั้นนะคะไม่มีรถส่วนตัวหรือว่ารถกระบะไปรับนะคะก็ต้องมีไกด์อยู่1คนนะคะที่จะนำเราไปท่องเที่ยวนั่นเองเนาะ ทางการเมียนมาของเขานะคะก็บังคับให้มีไกด์นะคะไม่ว่าเราจะไปเที่ยวคนเดียวหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ต้องมีไกด์ ที่ทำถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะนำใครมาเป็นไกด์ก็ได้แบบนี้นะคะใหม่แนะนำนะคะคุณครูคำอีก็ได้นะคะคุณครูคำอีก็เป็นไกด์นะคะเวลาจะเที่ยวคนเดียว2คนอะไรเนาะก็ติดต่อคุณครูคำอีก็ได้นะคะถ้าเกิดติดต่อไม่ได้ก็สอบถามเข้ามาที่ สาวใหม่เชียงตุงก็ได้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าทางเพจเนาะน้องใหม่พาทัวร์พายิ้มนะคะหรือว่าทาง Facebook ส่วนตัวนะคะนางคำอีหรือว่าอะไรก็ได้นะคะที่ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะที่ใหม่วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ คุณครูคำอีนะคะก็เป็นไกด์นำเที่ยวในเชียงตุงเมืองยองอะไรต่างๆเนาะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะตรงนี้หลายๆคนก็เคยรู้จักนะคะถ้าเกิดอยากจะให้คุณครูคำอีหรือว่าให้ไกด์ในเชียงตุงเนาะที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นชาวเชียงตุงจริงๆอะไรแบบนี้ก็ต้องติดต่อสอบถามล่วงหน้าก่อนนะคะว่าแกว่างไหมอะไรต่างๆแบบนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแกไม่ค่อยว่างนะคะเพราะว่ามีคนจองค่อนข้างเยอะเลยเนาะต้องติดต่อล่วงหน้าหน่อยอะไรแบบนี้นะคะถ้าไม่ติดต่อล่วงหน้าแบบอยู่ๆปุ๊บปั๊บเลยอยากจะมาเลยไม่ได้นะคะถ้าเราอยากจะมาเที่ยวคนเดียวนะคะมันก็ได้นะคะแต่เราต้องขอวีซ่านะคะขอวีซ่าเข้าประเทศนั้นๆเองเลยนะคะทุกอย่างทำเองเนาะทุกขั้นตอนนะคะเราก็ทำเองเราอยากจะนั่งเครื่องก็นั่งมาได้นะคะเราอยากจะนั่งรถทัวร์ก็เขาก็มีรถทัวร์ให้เดินทางอยู่นะคะหลายๆคนนะคะเข้ามาด่าทุกช่องเลยนะคะไม่ว่าทาง YouTube ทางเพจนะคะแม้แต่ช่องใหม่เองนะคะก็โดนด่าเหมือนกันนะคะว่าแบบนู้นแบบนี้นะคะเตือนคนไทยทุกคนอย่าไปเที่ยวเชียงตุงเด็ดขาดนะคะคนเชียงตุงอ่ะหลอกสาวไปขายที่เชียงตุงบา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 ต่างๆนะคะตรงนี้นะคะใหม่ก็อยากจะขอแก้ข่าวตรงนี้นิดนึงนะคะหลายๆคนดูข่าวดูว่ามันมีเชียงตุงนะคะก็ด่าเอาด่าเอานะคะไม่รู้ว่าดูข่าวดีหรือยังนะคะเพราะว่าเชียงตุงเนี่ยเป็นแค่ทางผ่านที่จะไปเมืองป๊อกอีกทีนะคะใหม่จะขอบอกแบบนี้ก่อนนะคะว่าไม่ได้นำมาขายที่เชียงตุงนะคะเขานำไปขายเนี่ยเมืองป๊อกนู่นเลยนะคะคือมันไปทางภาคเหนือของรัฐฉานที่เขาสู้รบกันอยู่ตอนนี้คือเมืองเล่าไก่เมืองอะไรแบบนี้นะคะคือมันไปไกลมากเลยเนาะแล้วก็เขาสู้รบกัน อยู่ตอนนี้นะคะคนไทยอยู่ที่นั่นเยอะมากเลยนะคะไม่รู้ไปยังไงกันนะคะคือเราได้เห็นข่าวเนาะว่ามีคนไทยที่ติดอยู่ในเมืองเล่าไก่อะไรต่างๆเนี่ยก็คือหลายร้อยคนเลยนะคะที่เราเห็นติดกันอยู่ตรงนั้นเนาะแล้วก็อาจจะไปทำงานหาเงินหางานอยู่ที่นั่นหรือเปล่านะคะบางคนก็อาจจะโดนหลอกไปเป็น call center นะคะอาจจะเห็นในสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะว่าเขาหางานงานดีเงินดีอะไรต่างๆนะคะอาจจะดีกว่าที่ประเทศไทยนะคะก็เลยชวนกันเนี่ยไปหางานหาเงินอยู่ที่เมืองเล่าไก่หรือว่าแถวภาคเหนือของรัฐฉานนั่นเองเนาะหางานเนาะหางานทางออนไลน์งานดี เงินดีแบบนู้นแบบนี้นะคะก็คือ หมายว่างานดีเงินดีมันไม่มีอยู่จริงนะคะถ้าเกิดงานดีเงินดีในรัฐฉานหรือว่าในประเทศเมียนมาเนี่ยใหม่ก็คงไปตั้งนานแล้วเนาะคือเราเห็นแบบฟอร์มอะไรต่างๆแบบเนี้ยก็อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นการหลอกลวงก็เป็นไปได้เนาะตรงนี้เราไม่รู้เลยนะคะบางคนหลอกขายของออนไลน์หลอกขายโทรศัพท์มือถือหลอกขายรถยนต์ราคาถูกอะไรแบบนี้เนาะอย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันราคาถูกหรือว่างานดีๆอะไรต่างๆแบบนี้นะคะเพราะว่างานดีๆเงินดีๆไม่มีอยู่จริงนะคะถ้าเกิดมีงานดีเงินดีจริงๆเนี่ยคนเชียงตุงนะคะก็ไปทำกันหมดแล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปทำงานที่ประเทศไทยเนาะทุกบ้านทุกเมืองนะคะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะทุกคนอย่ามองแค่ด้านเดียวนะคะเหรียญก็ยังมีสองด้านเลยนะคะเราจงมอง ทั้งสองด้านนะคะว่าคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีอยู่ในประเทศนั้นๆว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศอื่นๆเนาะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะสมัยก่อนนะคะใหม่แอบเข้าประเทศไทยใหม่ๆนะคะก็โดนตำรวจจับเหมือนกันนะคะถ่ายเงินจนไม่มีเงินติดตัวกลับบ้านแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะตรงนี้นะคะใหม่แค่ไม่พูดถึงเท่านั้นเองนะคะย้ำนะคะว่าเป็นบางกลุ่มเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ทำแบบนี้เนาะเรื่องนี้นะคะก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนนะคะต้องระวังตัวเองให้มากๆนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนาะเราไม่รู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันจะมา รูปแบบไหนบ้างอะไรแบบนี้เนาะเราต้องแบบ ดูให้ทันเขาอะเนาะบางคนเนี่ยทักเข้ามาในไลน์นะคะก็คือของใหม่เองเนาะทักเข้ามาว่าอยากให้น้องใหม่เนี่ย มาโปรโมทช่องอะไรให้เขาหน่อยอะไรแบบนี้แล้วเขาอยากจะโปรโมทแอปดูหนังย้อนหลังอะไรต่างๆแบบนี้เนาะแล้วก็อยากให้ใหม่เนี่ยเซ็นสัญญากับเขาแล้วก็ถ้าเกิดมีคนเข้ามาดูอะไรต่างๆแบบนี้เราจะได้เงินจากตรงนั้นนะคะคือเขาไม่ได้จ่ายให้เราทีเดียวอะไรแบบนี้เนาะส่งให้กับพี่ท่านหนึ่งเนาะแล้วก็ให้ดูให้หน่อยอะไรแบบนี้นะคะว่ามันคือความจริงไหมมันใช่เรื่องจริงไหมเขาอยากจะให้ใหม่เนี่ย ไปโปรโมทหนังอะไรย้อนหลังอะไรต่างๆนี่แหละตรงนี้ที่เขาเอามาอ้างนะไม่แน่ใจว่ามันมีจริงหรือว่าเป็นแค่หลอกลวงนะคะตรงนี้ใหม่ก็เลยไม่ติดต่อกลับไปอีกเลยเพราะว่าถาม หลายๆคนแล้วบอกว่าอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปหลงกลอะไรต่างๆแบบนี้เนาะถามพี่ๆทางประเทศไทยเลยเขาก็แนะนำมาว่ามันเป็นมิจฉาชีพนะคะมันไม่มีจริงอะไรแบบนี้เราใหม่ก็เลยเลิกติดต่อกับพี่เขาไปเลยนะคะเขาโทรมานะคะโทรมาคุยกับเราเลยเพื่อให้เราไว้ใจเขาอะไรแบบนี้ต่างๆแบบนี้นะคะเพื่อให้เรามั่นใจ ที่เขาจะแบบมาจ้างเราไปรีวิวอะไรต่างๆแบบนี้เนาะสุดท้ายนี้นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนเนาะมีความคิดเห็นอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปสาวใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของสาวใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ